นินทาหลวงพ่อว่าไงอะพ่อพ่อได้ดูป่ะพ่อ
ดูสามตอนแล้ว
ดูสามตอนแล้ว
จำไม่ได้เลยไม่รู้ว่า ดูของใครมั่ง
อ๋อจำไม่ได้ <laughs> ดูเยอะฮะปู่ โอ้
ดูของใหญ่คน
ว่ามีอีกไหมเนี่ย
เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแป๊บนึง
ดูของหลายคน
ไม่ย่ามมี
มีย่าม มีย่ามเหลือง
ลูกศิษย์จะเยอะ ใครเจอก็ส่งลิงก์มาให้ดูใครเจอ
อ๋อ
ย่ามเหลืองหน้า
บอกเน้นนะ
บอกนี่เน้นอยู่
หลวงพ่อแกก็มีโทรศัพท์
หลวงพ่อ
แค่คลิปของพ่อคนดู
หลวงบอกอยู่ในย่าม
เกือบ20,000
โอ้ อืม
เห็นไหม
พ่อร้อนไหมพ่อ
อ๋อ
ร้อนไหม
ไอ้ธรรมดา
ธรรมดานะ
ธรรมดา
อืม
ปู
อืม
สู้แดด
สู้แดด อืมอะไรอะครับปู่อะ
ไอ้
ทาอะไรอะฮะ
ทาน้ำมัน ห้าเหรียญทอง
มันช่วยด้านไหนอะปู่
ใช่มันเย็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 น
อ๋อเย็นเย็น
อืม
อืม
เย็นแล้วมันก็หอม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 
อ๋อเย็นแล้วหอม
มันจะซาซาซา
อ๋อ
สายฝนยังเย็นไม่พอ
อันนี้สายฝนหรือเปล่าปู่
สายฝน
สายฝนมันเย็นอยู่แล้วนะปู่นะ
เย็นไม่พอมัน
เย็นไม่พอ โอ้หลวงปู่ชอบเย็นเย็น อืม
สาวติดด้วย
อืม
สาวได้กินไม่ได้
อืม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 
พ่อเสก สาวได้กินนี่หันปั๊บเลย
อืม
เรื่องของเสน่ห์ของพ่อนะเวลาที่จะให้ เขามีเสน่ห์เนี่ยหลวงพ่อจะให้บทไหนอะฮะ คาถาของพ่อ
โอ้ มันไม่รู้มัน ถ้าฉันว่าคาถาแล้วมันเดินหนีเลย
เหรอ
ฉันเลยไม่ว่าเลย
ปู่ว่าผม ผู้หญิงโดนหนีเลยใช่ไหม ผมว่าผมไม่ได้สักที พ่อไม่เคยบอกผมเลย
โอ้เรื่องของเสน่ห์นะ
ไม่มีเลย
โอ้
เรื่องพวกนี้ไม่มี
โอ้
ไม่ชอบ
ไม่ชอบ แล้วเรื่องอะไรดีอ่ะปู่ โชคลาภ
โชคลาภ
อืม
มงคล
มงคล
การไหนแคล้วคลาดชอบ
อ๋อแคล้วคลาดปลอดภัยอะไรพวกนี้นะผม
ก็แคล้วคลาดปลอดภัย มีโชคมีลาภอยู่ดีมีแรงชอบไปอย่างนั้น
ครับปู่ ผมก็ชอบเหมือนกันปู่
คาถาบทไหนดีฮะถ้าโชคลาภปู่
ก็เคยใช้มากับพระควาพระควาเงินทองไหลมาเทมา ก็เรียกตรงๆอย่างเงี้ย
อ๋อพระควาพระควา เงินทองไหลมาเทมา
มาอามาอุมามา เงินทองไหลมา
อ่าฮะ แล้ว เงินทองไหลมานาชาลิติด้วยมั้งปู่
ก็ได้แล้วแต่เรานอกนั้นจะต่อ
อ๋อแล้วแต่เขาจะต่อนะ แต่ของหลวงปู่ที่ใช้เป็นประจำมีกี่ตัวหลวงปู่ ถ้าจารอักขระหลวงปู่จะใช้ตัวไหนอะ
อ๋อใช้อุทธัจจะ
อุทธัจจะ มันหมายถึงยังไงหลวงปู่
อุทคือธาตุลม
อ๋อ
แล้วก็ทะก็ธาตุลม
อ๋อ
คืออุดตัวนี้มันเป็นหนุนธาตุลมอีกที
อ๋อ
จะเป็นธาตุกรณี
อ๋อ
จะเป็นธาตุดิน
ธาตุดิน
ส่วนมากจะใช้อุทธัจจะ
โอ้
ของหลวงพ่อดำ
อ๋อ
หลวงพ่อดำแกบอกไว้ แกบอกว่าให้เอาอะไรล่ะแกบอกไว้แกให้เอาลงของจากตัวแกเองอ่ะเขาขี่หลังควายมาไงปืนลูกซองยิงเปี้ยนี่ไม่มีออกเลย
โอ้ครับ
ได้เวลาแล้ว